สวัสดีครับผมชื่อนายพัฒน์พงศ์ ยะกัณฐะผมเป็นตัวแทนของกลุ่มไฟฟ้านะครับ
สวัสดีครับผมนายวริศซื่อตรงนะครับ เป็นตัวแทนของกลุ่มไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ
ซึ่งวันนี้พวกผมนะครับจะพาทุกคนไปชมวิธีการทำสบู่เหลวจากเปลือกมังคุดที่หมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับ ซึ่งทุกคนจะได้รู้นะครับว่า สบู่เหลวจากเปลือกมังคุดนะครับเขาทำกันยังไงขายยังไง แล้วก็มีสรรพคุณยังไงนะครับ เชิญทุกคนตามผมไปดูได้เลยครับ และในที่สุดนะครับ เราก็ได้มาถึงที่ที่หมู่บ้านคีรีวงศ์แล้วนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เราก็จะไปสัมภาษณ์นะครับ สัมภาษณ์คนที่เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
I was confused, and I let it all out to find that I'm not the only person with these.
เหนื่อยไหมแม่นนะ
อืม
มาเหนื่อยไหมครับรถมา
ไม่หนัง
อ๋อ ผ่าน
Just stuck, hollow and alone, and the fault is my own, and the fault is my own.
I wanna heal, I wanna feel what I thought was never real. I wanna let go of the pain I felt so long.
Erase all the pain till it's gone.
I wanna heal, I wanna feel like I'm close to something real.
นี่ครับ
I wanna find something.
อันนี้จะเป็นสบู่เหลวขมิ้นนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น สบู่เหลวจากเปลือกมังคุดนะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำเจ้าตัวนี้กันนะครับ ซึ่งเขาเขียนบอกไว้ว่าสรรพคุณ ก็ ช่วยสมานแผลลดแบคทีเรียระงับกลิ่นกายนะครับ แล้วก็ถนอมผิวให้เนียนนุ่มนะครับ
10 บาท
10
ฮะเปล่า
และนี่ก็คือสมาชิกหนึ่งคนในกลุ่มของผมนะครับ เหนื่อยไหมครับขับรถมา
ร้อนมากครับ
ครับ
ร้อนสุด
แล้วหายไปไหนมาครับเมื่อกี้
ๆให้อาหารปลาครับที่น้ำตกครับ
ครับครับครับผมก็ตัวแทนทั้งหมดนี้เป็นตัวแทนจากกลุ่มไฟฟ้าจากมราชภัฏนะครับ ซึ่ง ไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรครับ
พี่ชื่อรัชพรพิมพาค่ะ
อ๋อครับแล้วชื่อเล่นพี่
พี่เล็กครับ
จากนี้ผมจะเรียกว่าพี่เล่นแล้วกันนะครับเพื่อง่ายนะครับ
ครับ
ผมจะถามพี่ว่าพี่เริ่มผลิตสบู่นี้มาเมื่อไหร่ครับ
อืปี47ค่ะ
อืมแล้ว ทำไมถึงผลิตสบู่เหลวจากเปลือกมังคุดครับ
ตัวนี้ต้องการเอาวัตถุดิบมา สร้างมูลค่าเพิ่ม ให้กับตัววัตถุดิบที่มันไม่มีราคา เอามาสร้างให้มีมูลค่าสร้างงานให้กับชุมชน สร้าง ตลาด แล้วก็ต้องการให้ผู้บริโภคทั่วๆไปได้รับรู้ว่าเปลือกมังคุดเนี่ย มันมีสรรพคุณหลายๆอย่าง ที่เกี่ยวกับผิวหนังเรา
ครับ แล้วอย่างเช่นเปลือกมังคุดนะครับพี่รับมาจากไหนเลยครับ
ของเราเองในสวนบางส่วนแล้วก็จากชาวบ้านที่เอาลูกมาเพาะเป็นต้นกล้าเพื่อที่จะขยายพันธุ์ต่อหรือ บ้านที่ทำมังคุดกวนหรือบ้านที่ทำไวน์ก็จะได้เปลือกมังคุดที่สุกดำมา
ครับ แล้ว เราจะใช้อย่างอื่นได้ไหมครับนอกจากเปลือกมังคุดนะครับ
ได้ค่ะถ้าเราจะทำสบู่เหลว สบู่ใช้เอง เราไม่จำเป็นต้องเป็นเปลือกมังคุดก็ได้ข้างๆตัวเราได้เยอะแยะมากมาย ยกเว้น ยกตัวอย่าง ตะไคร้ได้ไหม ขมิ้นได้ไหม ตำลึงบัวบกได้หมดเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ก่อนว่าถ้าเราจะเอาตัวไหนมาทำมันจะให้ประโยชน์อะไรกับผิวหนังเรา ถ้าเรารู้ว่า ตัวไหนมันให้ประโยชน์กับผิวหนังเราเราเอามาทำได้ค่ะ
ครับ แต่ที่นี้ก็คือที่เลือกมังคุดก็เพราะว่า มังคุดมันมีเยอะใช่ไหมครับก็เลยเลือก
ที่ในหมู่บ้านที่คีรีวงศ์เนี่ยค่ะมีมังคุดเยอะมากแล้วก็ มังคุดจะแบ่งเป็นสองส่วนมังคุดคีรีวงศ์ก็คือมังคุดบ้านก็คือข้างล่างก็คือปลูกพื้นราบ กับมังคุดภูเขา ที่เราจะได้ก็คือเราจะได้จากมังคุด พื้นราบ เพราะว่าราคาไม่ค่อยแพง แต่มังคุดบนภูเขาเราไม่สามารถที่จะได้เปลือกเพราะว่า ขายกิโลหนึ่งแพง
ครับ แล้วมันต่างกันไหมครับมังคุดบนภูเขา
ไม่ต่างค่ะแต่ว่าคุณภาพเดียวกันความต่างของมันก็คือในเรื่องของเปลือก ถ้าเป็นมังคุดภูเขาอะค่ะเปลือกมันจะหนาประมาณ เซนเซนกว่าๆแต่ถ้ามังคุดบ้านเนี่ย ครึ่งเซนก็ยังไม่ถึงเลย แตกต่างกันที่ความหนาของเปลือก ตัวความหนาของเปลือกของมังคุดภูเขาอะมันจะเน้นในเรื่องของการส่งออกคือเวลาเดินทางจากเมืองไทยไปต่างประเทศประมาณ1 เดือนมันจะไม่ช้ำ แต่ถ้ามังคุดเราส่งออกไปเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเปลือกมันบางกว่า มีปัญหาในเรื่องของการขนส่ง นั้นมังคุดบ้านข้างล่างมันเลยไม่ค่อยมีราคา
ครับ แล้วอยากถามพี่ว่าแล้วอัตราการผลิตของพี่ครับพี่เล็กอ่ะ อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อัตราการผลิตมันไม่แน่นอนเนาะมันไม่แน่นอน เป็นบางเดือน คือถ้าบางเดือนเนี่ยเรามีออเดอร์ของโรงแรมของรีสอร์ทเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะผลิตได้เยอะแต่ถ้าหากว่า ไม่มีออเดอร์ของโรงแรมของรีสอร์ทก็คือผลิตวางที่หน้าร้านนะคะก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ สักหน้าร้านเนาะก็ประมาณสัก100ขวดประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเราส่งโรงแรมส่งรีสอร์ทก็ เป็นแกลลอนนะคะแกลลอนละ30ลิตร ก็ประมาณ5-6แกลลอนประมาณนั้นนะคะ
ครับ ครับ เราอยากทราบพี่ว่าเหมือนอย่างเช่นขวดนี้ครับมันราคาอยู่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ปริมาณความจุอยู่ที่250 ml อยู่ที่ถ้ามาซื้อที่หน้ากลุ่มหน้าที่สถานที่ผลิตเนี่ยค่ะ120บาทแต่ถ้าออกเวลาเราออกบูธจะอยู่ที่150บาทถึง180บาท
ครับ แล้วอย่างเจ้าตัวนี้ครับ
ตัวนี้ความบรรจุอยู่ที่1ลิตรอยู่ที่480บาท ตัวนี้ราคาที่หน้ากลุ่มนะคะ
นี่นะครับสบู่เหลวจากเปลือกมังคุดนะครับ เห็นไหมครับ150 บาทครับแต่ถ้าไปซื้อข้างนอกอาจจะเป็น180ก็ได้นะครับ แล้วก็ เจ้าตัวนี้นะครับ1 ลิตร ประมาณ450ใช่ไหมครับ
480
480นะครับ แล้วอยากทราบว่าในสบู่เหลวหนึ่งขวดเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างครับ
ก็อย่างที่เห็นอยู่ตรงหน้าเนี่ยนะคะ หลักๆเลยก็คือจะเป็นเปลือกมังคุดนะคะ
ครับ
ตัวเปลือกมังคุดเนี่ยเราก็จะใส่อยู่ 50%
ครับ
ชุมเห็ดเทศตัวนี้ทำไมต้องใส่เพราะว่า ที่ต้องใส่เพราะว่าจะช่วยในเรื่องของถ่ายพยาธิผิวหนัง ที่เรามีปัญหาเรื่องคันตามผิวที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะตัวนี้ใส่ลงไป 10% นะคะแล้วก็ ทองพันช่างตัวนี้ก็จะใส่อยู่ประมาณ 10% เหมือนกันเนื่องจากว่าตัวนี้นี่ ลดปัญหาเรื่องคันที่ผิวหนังได้ดีนะคะตัวนี้เสลดพังพรตัวนี้ก็ ใส่อยู่ที่ 10% นะคะ
ครับ
ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของแมลงกัดเช่นยุงมดหรือว่าถูกหนอนที่เราเข้าไปทำสวนนะคะคันแล้วก็
ครับ
ตัวนี้จะช่วยได้นะคะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นขมิ้นอ้อย ไม่ใช่ขมิ้นแกงที่เราทำอาหารกันนะคะอันนี้เป็นขมิ้นอ้อย ตัวนี้สรรพคุณมันก็จะเน้นในเรื่องของการประทินผิวบำรุงผิวสมัยโบราณนางสาวไทยเอามาขัดผิวนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นขมิ้นแกงขมิ้นชันอันนั้นจะเอามาทำเป็นยารักษาโรคกระเพาะนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเปราะหอมค่ะหอมตั้งแต่ รากจนถึง เขาเรียกว่าหอมทั้ง5หอมทั้ง5เลยนะคะตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของผดผื่นได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีอีก2% ก็คือจะเป็นน้ำหอมที่เราต้องใส่ลงไป ค่ะ
ครับ แล้วก็ ขั้นตอนในการผลิตนะครับเราจะเริ่มทำยังไงครับ
ขั้นตอนในการผลิตเดี๋ยวเราจะพาไปทำนะคะว่าเขามีอะไรกันบ้างใส่อะไรกันบ้าง
ครับ
อ่ะไป
ครับ
ตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าหัวสบู่นะคะหัวสบู่ก็จะประกอบไปด้วยตัวมอยเจอไรเซอร์ตัวมุกก็คือเน้นในเรื่องของการบำรุงผิวไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะ
ครับ
แล้วก็ตัวที่สำคัญเลยเมื่อกี้เราดูในเรื่องของสมุนไพรไปแล้วใช่ไหมคะสมุนไพรพวกนั้นนะคะ เรามาต้ม คือวิธีการสกัดจากสมุนไพรเนี่ยใช้ด้วยกันหลายวิธีแต่ที่นี่จะเลือกใช้แบบโบราณก็คือเอามาต้มนะคะได้น้ำมาตัวนี้หัวสบู่เนี่ยนะคะตัวนี้ใช้1กิโลแล้วเราก็ใช้น้ำสมุนไพรเนี่ย500ใส่แล้วอย่าเพิ่งคนนะคะอย่าเพิ่งคน แป๊บหนึ่งวิธีการคนคนไปทางเดียวกันอย่าคนไปวนมาอย่างนี้แล้วก็ไม่ควร กวนเร็วต้องกวน ไม่ช้ามากไม่เร็วมากประมาณปานกลางคือถ้ากวนเร็วเกินมันจะเกิดฟองแล้วถ้ากวนกลับไปกลับมานี่ฟองจะยิ่งเยอะมาก อ่ะลองกวนเลยค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหม
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำหอม น้ำหอมก็ใส่10 ซีซี ก็คนกวนก็กวนไปกวนสบู่นะอย่าไปกวนเพื่อนนะ อันนี้เป็นน้ำหัวน้ำหอมแท้นะคะ 100% ถ้าสมมติเราป้ายเสื้อไว้เนี่ย7 วันไม่ต้องซักกลิ่นยังหอมอยู่เลยนะ
นี่นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นวิทยากรในการบรรยายการทำสบู่เหลวจากเปลือกมังคุดนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับขอบคุณมากครับ